หล่อล่ำบึกนะครับ FC อ่ะหล่อล่ำบึก ถามว่า ครับก็ขอสวัสดีนะครับ ยามเช้าของวันอาทิตย์ที่สดใสนะครับพี่ FC ก็ เช่นเคยนะครับ วันนี้ของใหม่ 100% เลยนะครับ FC ของใหม่ 100% เลย วันนี้มีเหมามาได้หลายชิ้นนะครับ ชุดล่างเนี่ยเป็นพระสมเด็จนะครับ ผมเช่ามา ไม่เท่าไหร่นะครับ FC ผมขออนุญาตนะ แถวล่างนี่ผมเปิดไว้องค์ละ เอา องค์ละ 1,000 บาทแล้วกัน FC ชุดล่างเหมามาราคาไม่แพง เอาองค์ละ 1,000 ท่านใดจะเหมายกชุดหรือว่าจะแยกเป็นรายองค์ก็ได้นะครับจะเปิดไว้องค์ละ 1,000 บาทนะครับ อันนี้ก็เก่านะ เอาองค์นี้ผมขอเปิด 1,500 แล้วกันนะครับ องค์นี้เป็น น่าจะปากน้ำนะครับ นี่ปากน้ำแท้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาส่องกันที่องค์แรกเลยดีกว่านะ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์นิยม A นะครับ เอ้ยพิมพ์นิยม B มือรองนะครับ โอ้โห หล่อล่ำบึกนะครับ FC อ่ะนี่หล่อล่ำบึก ถามว่าหล่อล่ำบึกเป็นยังไง FC ก็ลองส่ององค์นี้ดูเอาเองแล้วกันนะครับ คราบได้คราบสนิมเดิมๆนะคราบเนี่ยผิวเดิมๆเลยนะครับ พิมพ์นิยม B มือรอง โอ้โห ได้ฐานตะไบทีเดียวนะครับคลาสสิกสุดๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเดินไปสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วจะเจอง่ายๆนะครับ ตามตลาดตามแผงพระนะครับ FC เนื้อหาอย่างนี้ก็แทบจะเป็นหนึ่งเดียวนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้เอาเปิดราคาเบาๆนะ เอาเปิด 6,000 บาทแล้วกันนะ FC เปิด 6,000 บาท ชอบก็ต่อรองราคาได้ ต่อมานี่โอ้โห เหมามาใหม่นะครับ กูวัดขวาง เอาเปิดราคานะครับ เอาองค์ละ 3,500 บาทหมดเลยนะครับ วัดขวาง องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาฐานสูงนะครับ นี่วันนั้นที่ว่าผมเอามาลงอ่ะเขาจะเหมือนเป็น น่าจะเป็นชุบทองอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ FC ก็เนื้อหาเก่านะ องค์นี้ก็พิมพ์เดียวกันเลยนะครับ แต่ผิวก็จะเป็นผิวกุ สภาพเก็บนะครับ พิมพ์ขี้ตาฐานสูงกุวัดขวางนะครับ โอ้โห ผมมีรูป อันนี้ขึ้นโชว์ด้วยนะครับ FC นี่ก็ เหมือนว่าเขาโดนยิงหรืออะไรไม่รู้แต่กระสุนไม่ออกนะครับ FC ตำนานกุวัดขวางนะครับ พระกุวัดขวางเนี่ยผมขึ้นมาให้นะครับด้านทางด้านข้าง นะไม่รู้จะขึ้นตรงกันหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะองค์ดารานะครับนี่สวยกว่าองค์ดาราอีกนะ FC ต่อมาเป็นแป๊ะยิ้มนะครับ ตำนานกุวัดขวางเยอะมากนะครับ ก็เขาที่ว่าเคยออกข่าวนะครับ ที่ว่ามีคนร้ายยิงแล้วเหมือนมาโดนลูกหลงโดนคน เนี่ยโดนลูกหลงแล้วทีนี้ไปพอไปดูคนเจ็บนะ ปรากฏว่าห้อยพระหลวงพ่อเงินพิมพ์ฐานสูงนี่แหละ พิมพ์ขี้ตาฐานสูงนะครับ ยิงไม่เข้านะ FC ก็ฟังกันพอเป็นนิทานพอนะ FC นะครับ ก็อย่าไป หาใส่แล้วก็ลองยิงกันเองนะครับ อันนั้นก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่พระก็แท้ดูง่ายแน่นอนนะครับ แต่ว่าอย่าไปเอาปืนไปลองจี้ยิงกันเองนะ ไม่ได้นะครับ ก็ดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจนะ องค์นี้ก็แปะยิ้มนะครับ แท้ดูง่ายนะครับ FC แท้ดูง่าย นี่อีกหนึ่งผิวนะครับผิวนี่โอ้โห โคตรกุเลยนะครับ FC เนี่ย โอ้โหอีกหน่อยนึงคิดว่า เอามาจากวัดเองเลยเนี่ย FC ผิวขนาดนี้นะครับ ได้เท่านี้นะครับโอ้โห สุดยอดเลยนะ เป็นพระแท้นะครับนี่พระแท้สำหรับกุวัดขวางนะครับหลวงพ่อเงินนะครับเป็นพระที่บางท่าน นะครับก็บอกว่าทันยุคหลวงพ่อเงินนะจริงๆแล้วก็ทันนะครับเพราะหลวงพ่อเงินเป็น คนปลุกเสกเป็นคนสร้างเองเลยนะหลวงพ่อเงินเนี่ย นะครับ ไปยิ้มอีกหนึ่งองค์นะองค์นี้ออกเป็น นี่แก่ทองเหลืองเลยนะครับ สวยเด็ดทุกองค์เลยนะครับ นะ ท่านใดเป็น FC ชื่นชอบหลวงพ่อเงินหรือว่ากุวัดขวางผมบอกเลยว่า ผมไม่ใช่สายตรงนะครับ FC แต่ผมก็มีแบ่งปันนะครับ ผมคัดมาให้ FC แล้วนะครับผมคัดมาให้ FC แล้วเอาองค์ ละ 3,500 บาทสามารถต่อรองราคาได้เปิดราคาเซียนแต่ปิดราคาชาวบ้านนะฮะเป็นไงนะ FC ต่อมาวันนี้ก็เป็นเขาน่าจะเรียกว่าเป็นฤาษี กุวัดท่ามะไฟนะ ก็น่าจะเรียกเป็นฤาษีวัดท่ามะไฟนะครับ ก็อุดกิ่งนะครับกิ่งดังลั่นเลยนะครับองค์นี้ก็แท้ดูง่ายนะเปิด 3,000 บาทพอช่องอื่นเขาเปิดกัน 7-8,000 นะครับผมเอาเปิด 3,000 นะเปิด 3,000 ให้ FC ต่อรองราคา โอ้โหเป็นไงครับ FC กิ่ง ดังสถานเลยนะครับส่วนใหญ่ที่ FC เคยได้มา FC ก็จะไป เช่าเสร็จแล้ว FC ก็จะเก็บไปวางไว้บนหิ้งนะขนาดนี้ก็ FC ไม่ค่อยเอาไปเลี่ยมใช้กันแต่ FC จะเอาห้อยFC จะชอบเอาวางไว้บนหิ้งพระมากกว่าต่อมาองค์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับพอดีช่วงนี้ FC บอกว่าอยากได้ พระพุทธชินราชนะครับองค์นี้ก็ผมก็ดูเป็นชินราชนะครับ อินโดจีนนะ ปีไม่แน่ใจก็โค้ดคมชัดนะครับแท้ดูง่ายองค์นี้เปิดไว้ 12,000 บาทนะครับท่านใดชื่นชอบนะก็ต่อรองราคาได้นะครับเปิดไว้ 12,000 บาทนะ ชื่นชอบถูกอกถูกใจราคานี้นะครับแบ่งปันเนื้อเขียวอมเหลืองจริงๆนะ FC เนี่ยโอ้โหแท้ดูง่ายนะครับนะ ส่องดูเท่านี้นะครับนี่ ใจจบเลยนะครับ โอ้โห FC ดูนะครับ ความคมนะครับเดี๋ยวส่องโค้ดให้ดูนะครับ FC จะบอกโค้ดคมจริงหรือเปล่าFC ดูกันเอาเองนะครับ สวยคมอย่างนี้ราคา 12,000 บาท เบามากๆนะครับต่อมาเป็น หลวงพ่อไปนะครับนี่เหรียญหล่อหลวงพ่อไป วันนี้ ผมไปตอกอันนี้ด้วยนะครับ เอาเปิดเท่าไหร่ดี FC เปิด 3,500 บาทแล้วกันนะหลวงพ่อไปนะเอาไม่แพงนะครับ ได้เหมามาไม่แพง นะครับก็เลยเอามาเปิดไม่แพง โอ้โหแท้ดูง่ายนะครับ FC ด้านหลังโคตรคมชัด 3,000 บาทนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บต่อมาได้มาคู่กันนะครับเป็น พระพิฆเนศนะหลวง พ่ออิ่มวัดหัวเข้าอะไรประมาณนี้นะครับ FC มีกิ่งทั้งคู่นะครับ มีกิ่งทั้งคู่เปิดไว้องค์ละ 3,000 บาทนะครับเปิดไว้องค์ละ 3,000 บาทต่อรองราคาได้นะครับผมบอกเลยว่าช่องอื่นช่องใหญ่อันนี้ก็ไม่ได้ว่าเขานะเขาก็เปิดกันหลักหลายๆพันนะครับ FC เปิดหลักหลายๆพันเลยนะครับเนื้อหาแบบเดียวกับผมเลยนะ แต่วันนี้ผมเอาองค์ละ 3,000 พอนะครับชอบคู่นี้เท่าไหร่ FC ต่อรองราคามาหรือจะแยกเดี่ยวก็ได้นะครับวันนี้เอาราคาแค่แบ่งปันเพื่อนพ้องน้องพี่ชาว มือใหม่หัดส่องนะครับ ราคานี้พอได้แบ่งปันพอได้เช่าศึกษาได้แลกเปลี่ยนผลัดเปลี่ยนมือกันไปเนาะ FC นะครับ นี่โอ้โห แท้ดูง่ายนะครับ FC แท้ดูง่ายเลยมีกิ่งทั้งคู่นะครับมีกิ่งทั้งคู่ นะ โอ้โห ดังใสกังวานเลยนะครับ นะ ส่องเนื้อหาให้ดูเดี๋ยวไม่เชื่อว่าเก่าจริงนะครับ FC สภาพแท้ดูง่ายนะครับองค์ละ 3,000 บาทไม่แพงผมบอกเลยว่าผมเคยได้ยินช่องใหญ่เปิดประมาณ 5-6,000 นะครับ 5-6,000 มี นะต่อมาองค์นี้เป็น พระน่าจะเป็นพระของขวัญปากน้ำนี่แหละนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าเป็น ปีไหนพิมพ์อะไรนะครับ เอา องค์นี้นะองค์เดียวขอเปิด 1,500 บาทแล้วกัน FC ขอเปิด 1,500 บาท ท่านใดชื่นชอบถูกอกถูกใจนะครับโอ้โหคมชัดอีกแล้ว นะต่อรองราคาได้อีกนะต่อรองราคาได้อีกชุดล่างนี่เอาเปิดองค์ละพันพอองค์ละพันนะครับพระสมเด็จ ได้เหมาบ้านมานะครับ นี่ยังไม่ได้เจาะลึกยังไม่ได้เทียบหนังสือสมุดนะครับ FC ถ้าผมจับเทียบเมื่อไหร่นะราคาดีดนะราคาจะไม่ใช่ราคานี้นะครับวันนี้เอาองค์ละพันนะครับ องค์ละพันพอ เก่าจริงนะครับเก่าจริงๆ เก่าจริงๆเลยเนื้อหานะครับ นะมีหลายพิมพ์นะเนี่ยพิมพ์ใหญ่พิมพ์อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกพิมพ์อะไรนะครับ นะพอได้ส่องเนื้อหาแล้วก็ ซื้อมานะครับก็พอได้ซื้อได้เช่ามานะครับ เนื้อหาดีนะครับเนื้อหาดีเนื้อหามวลสารนะ FC เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ เนี่ยเอาไม่แพงนะ FC ไม่แพง จึ๊บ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  โอ้โห ด้านหลังนะครับ พวกคราบกรุคราบอะไรก็เดิมๆ ดูองค์ไหนมุมไหนไม่ชัดนะครับ เอาองค์ละ 1,000 บาทพอ วันนี้กล้องอาจจะส่องดีไม่ดียังไงก็ต้องขออภัยนะครับ นะองค์สุดท้ายนะครับ องค์สุดท้ายแล้วนะถามว่าทำไมผมถึงเช่ามาก็ FC ดูนะ สภาพอย่างนี้นะครับ คลาสสิกจริงๆ ต้องซื้อมา ก็คลิปนี้นะ มีแจ่มๆหลายองค์เลยนะครับ FC ก็ดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ FC ดูแล้วชื่นชอบถูกใจองค์ไหน โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0811237716 นะครับ คลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ